เพียรยานเทพ สวัสดีชาวโลก
พร้อมพร้อมกัน โอมชึงชึงชึงพรมปงชึงชึงชึงพรมปงชึงพรมพรมพรมปงชึง
โอมจึงจึงจึงพลงปงจึงเฮ้จึงจึงพลงปงจึงเฮ้จึงจึงสามจึงพลงพลงพลงปงจึง
อันนี้ลุกขึ้นมาวิทลุกมาเร็ว
ตอนนี้ คุณใสได้อยู่ในไข่ลูกนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Action
พี่โจ้กำลังจะบอกว่า เบลมีข่าวลือเรื่องผู้ชายคนอื่นใช่ไหมคะ
พี่พี่ก็ไม่อยากคิดอย่างนั้นเหมือนกันนะ
ดีแล้วค่ะที่พี่โจ้ไม่คิดแบบนั้นเพราะว่ามันไม่จริงเบลไม่ใช่คนแบบนั้น แต่ถ้าเป็นพี่โจ้เนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วย
ขอร้องอะ เลิกสักทีเถอะ
อะไรอีกเนี่ยฮะจะอะไรจากพี่อีกฮะ
เจ้า
เบล
ครับคัดครับพี่เอกได้ไหมครับ
เขาคัดแล้วเนี่ยเล่นอยู่ได้แหละ
เล่นจริงจีบจริงดูหมอจริง
แหม เล่นจริงเชียว
นิดนึง
แม่ดูทุกเส้น
ครับ